พอแล้ว
อร่อยไหม
ไม่ใส่ไม้อะ
ใส่หมาเหรอ
ไม้
วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ไหน
วันนี้จะพาไปกินร้านสตีฟนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ร้านนี้เราเคยไปกินแล้วด้วยนะฮะรสชาติก็ใช้ได้เลย
เขาชื่อยาวกว่านี้นะ
จำได้แค่นี้ สตีฟ ตอนนี้อยู่ที่ร้านสตีฟแล้วนะครับ เมนูอาหารส่วนใหญ่ของร้านที่นี่ร้านนี้ก็จะเป็นแบบอาหารไทยนะครับ แล้วก็เป็นอาหารใต้ รสชาติก็จะจัดจ้านตามสไตล์ภาคใต้เลยนะฮะร้านสตีฟนะหาง่ายมากนะครับมาที่แยกศรีเสาเทเวศนะฮะเข้าไปที่ วัดเทวราชกุญชรเลยจอดจอดรถในวัดเลยครับเสียเงินสี่สิบบาท แล้วก็เข้าซอยมาตรงท่าเรือ ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเข้ามาซอกแซกซอกแซกนิดหน่อยก็ถึงร้านเลย วันนี้ก็สั่งมาสี่อย่างนะครับมีหมูตะไคร้ผัดพริกสด ผัดสามเหม็น แกงเลียงปลานะครับแล้วก็ กุ้งผัดซอสมะขาม รสชาติคล้ายไส้กรอกอีสานแต่เครื่องเขาถึงมากครับ อันนี้ผมชอบ
น้ำไหม
มีความเค็มมีความเปรี้ยวแล้วก็ เผ็ดตามอย่างยาวนาน อันนี้รสชาตินัวๆครับมันนัวไปหมดเลย แต่กลมกล่อม นี่ชอบชอบ หวานไปนิดนึง เมนูนี้เฉยๆเนาะ อาหารคาวจบไปแล้วครับแมนๆอย่างเราต้องตบด้วยของหวานครับสตรอเบอรี่ลอยแก้ว เปรี้ยว ชอบครับ เชฟบิลออกมานะครับกับข้าวสี่อย่าง น้ำเปล่าสองน้ำอัดลมหนึ่งขนมหวานหนึ่งราคาอยู่ที่ แพงไม่แพงแล้วแต่เลยนะครับ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอาหารไทยรสจัดๆนะครับบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างร้านสตีฟนะครับก็ นัดกันมาเลยนะครับ ข้อแนะนำอันนึงนะครับโทรมาจองโต๊ะก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับ